ครับ เช้านี้ลงมายามเบ็ดปอมครับนี่ ขี่เรือลงกลางน้ำครับ เพราะว่าใส่เบ็ดปอมต้องใส่อยู่กลางน้ำครับนี่ กำลังสิออกฝั่งไปครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม ครับ ใส่เบ็ดปอมกลางน้ำเลยครับนี่ มื้อนี้ได้เหยื่อไส้เดือนครับ มื้อนี้ไส้เดือนใหญ่ครับ ตัวท่อนิ้วก้อยนี่แหละครับนี่ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนครับนี่ มาใส่ครับนี่ ส่วนมากปลาถืกก็พวกปลาก่า ปลาตองครับ ปลาขะแยงก็บ่ค่อยถืกครับ ส่วนมากสิปลาก่าปลาตองหลายครับนี่ ยามหลังแรกครับนี่ บ่ผ่านครับ เป่าครับ หลังแรกนะครับนี่ ตั้งหมู่บ้านมาใส่ตะเว็นแหน่จักหน่อยครับนี่ บางทีมันอาจสิหล่อนเลยได้ครับ บ่นั่น ครับ หลังต่อมาครับ ปลาตองครับนี่ ปลาตองหลายครับนี่ ชลประทานครับนี่ รุ่นอันนี้รุ่นบ่ใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ก็ 9 เซน 10 เซนนี่ครับนี่ ปลาตอง มันปลาตองกายเด้ครับ ปลาตองธรรมดาบ่มีจุดครับนี่ ปลาตองกายมันบ่มีครับนี่ เพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำท่วงครับ พวกน้ำซีน้ำยั่งก็มันสิมีปลาตองกายครับ อันนี้ก็ปลาก่าครับนี่ ตัวพอเบิ่งอยู่ครับนี่ สี่ห้าตัวต้มส้มได้ครับ พวกปลาก่ารุ่นนี้ครับนี่ นี่ก็แม่นคือกันครับนี่ ปลาตองคือกันครับนี่ แข็ง ผูกแข็งแล้วครับนี่ ใส่ตะเว็นครับ เบ็ดใส่ไว้ตะเว็น 4 โมงแลงครับ ก็มีเหยื่อปลาลูกคอกด้วยครับนี่ ขี้คร้านเอาด้วยครับปลาตองนี่ ใส่เบ็ดปอมนี่ เหยื่อปลาลูกคอกนี่ ว่านถืกคู่หลังครับ มันใส่ นี่ก็ปลาก่าครับ เพื่อนครับนี่ ปลาก่าปลาตองสลับกันไปนี่แหละครับ สองปลานี่แหละครับ ถืกเบ็ดครับนี่ คันมีเหยื่อปลาลูกคอก ยามกลางคืนได้ครับนี่ เพราะว่ามันบ่ตายครับ มายามกลางคืน ยามมื้อเช้ามันอยากตายหลายครับปลา โตแข็งเบิดครับนี่ อันนี้ก็มันบ่ใคร่ของ มันเลยยังครับนี่ ยังดิ้นอยู่ครับนี่ ปลาตองคือกันครับนี่ ลาบเหนียวบ่ต้องห่วงเลยครับนี่ พร้อมข้าวถ้วย โอ้ย บ่ต้องห่วงครับนี่ ลาบเหนียวนี่ แซ่บเป็นแซ่บครับนี่ ปลาตอง เฮ็ดลาบเหนียวครับ นี่รุ่นน้อยอยู่ครับนี่ อันรุ่นใหญ่ 9 เซน 10 เซนพุ้นนะครับนี่ กลางอันกลางด่างครับ ส่วนเหยื่อปลาลูกคอกได้ตัวใหญ่อยู่ครับ สังเกตเบิ่ง เดี๋ยวมื้อหลังสิหาปลาลูกคอกมาลงอยู่ครับนี่ สิมายามฮอดกลางคืนครับนี่ ห้วยปีนี้ฮกครับนี่ ชลประทานฮก ต้นไม้ยาลาบต้นขึ้นให้ว่าหากินลำบากครับนี่ ขึ้นแล้วก็ยังบ่พอครับ แตนลามมาอยู่นำอีกครับนี่ ไปใกล้ก็บ่ได้ครับนี่ แตนลามก็หลายครับ นี่ก็ปลาตองคือเก่าครับนี่ บ่ได้แล้วง่ายแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งสภาพแล้ว ได้ปลาก็บ่หลายปานใดครับนี่ เรียบร้อยครับ เตรียมที่เข้าฝั่งครับเนี่ย รอรอบหน้าครับ ได้เหยื่อปลาลูกคอกสิลงมาใส่คือเก่าแล้วครับนี่ ช่วงนี้ก็กลางด่างบ่ผ่านปานใดครับนี่ ช่วงนี้มันน้ำมันอ่าวกว้างครับ บ่คือหน้าหนาวครับ คันกลางด่างสิถืกดีครับนี่ ช่วงนี้ปลาเข้าฝั่งหลายครับนี่ ขึ้นป่าเข้าครับ นำเขาป่าเข้าหลายครับนี่ จับเข้าฝั่งกันครับนี่ เบ็ดปอมลงใส่ในกลางน้ำครับ เบ็ดปอมคือเอาโฟมน่ะเฮ็ดปอมมันครับ เฮ็ดตัดเป็นสี่เหลี่ยมครับนี่ แล้วก็ยักเบ็ดเอาผูกใส่นี่ นี่ครับนี่ โฟมสี่เหลี่ยม ตัดนั่นเลยครับนี่ ไป เวลาเราไปใส่เราก็ไปคล้องกับ